สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องติดตามและเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านติดตามมาเหมือนกัน และหลาย ๆ ท่านก็รอสิ่งนี้มานานพอสมควรครับพี่น้อง สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือ เรื่องทำรั้วครับพี่น้องฮั้วบ้านครับพี่น้องฮั้วบ้านหลาน้อย จากดูคลิปของพ่อ พ่อพ่อใหญ่สร้างหรือศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาครับพี่น้องแม้กระทั่ง หลาย ๆ ท่านได้เห็นแล้วคลิปของบ่าวโทนก็ดีครับพี่น้อง สิ่งที่ เอฟ ซี หลายท่านเป็นห่วงและรอคอยมานานก็มาฮอดแล้วครับ สิ่งที่ผมคิดในใจสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคืออาจจะเป็นโฉนดอาจสิมาแล้วครับพี่น้องพอโฉนดมาแล้วก็สามารถทำรั้วได้ เพราะว่าตอนแรกอาจสิยังโฉนดอาจสิแบ่งบ่ทันแล้วครับพี่น้องบางสิ่งบางอย่างยังไม่ไม่ชัดเจนการปักหลัก เขตแดนก็ยังบ่เรียบร้อยนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ผมเชื่อเลยว่าหลักแดนหนาสิมาแล้วโฉนดอาจสิออกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเป็นการซื้อขายเนาะครับเนาะหลาน้อยซื้อขายเด้อครับพี่น้องเด้อดินตรงนี้เพื่อความสบายใจ เอฟ ซี หลายท่านที่ติดตามเรื่องหลาน้อยมากเป็นห่วงเรื่องนั่นเรื่องนี้สุดท้ายคือทางทีมงานครอบครัวและแม่หน่อยเพิ่นก็ได้พิจารณาแล้วว่าทำการซื้อดีกว่าครับพี่น้องเพราะทำการซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับโฉนดเพราะก่อนสิรับโฉนดเพิ่นก็ต้องวัดแดนแบ่งแดนให้เรียบร้อยเขตพื้นที่เรียบร้อย จากวันนั้นจากถึงวันนี้ที่หลายท่านบอกว่าคือบ่สร้างฮั้วบ้านแน่ก็คือนี่แหละครับรอโฉนดรอหลักแดนครับแบ่งเขตเรียบร้อยก็ถึงวันนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ก็น่าสิได้เรียบร้อยแล้วก็เห็นพอสร้างมาทีมงานมาวัดเขตแดนเพื่อจะทำรั้วต่อจากนี้ไปพี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านที่เคยเป็นห่วงเรื่องหลานน้อยเวลาบ่อยู่บ้านอยู่ซอง จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมที่แน่ๆมีอยู่แล้วคือทีมงานล่างบ้านเพิ่นเฝ้าให้อยู่แล้วสองเพื่อความอุ่นใจแม่หน่อยเพิ่นก็นำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี เฮาโอนเข้าไปเพิ่นได้เฮ็ดให้เห็นแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในการไปใช้เพิ่นใช้ให้เป็นประโยชน์กับหลานน้อยให้มากที่สุด เพิ่นก็ได้ติดต่อเสี่ยสร้างครับเสี่ยสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องเพิ่นก็มาวัดเขตแดนเพื่อจะทำรั้วแล้ว วัดขนาดความยาวครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มาประเมินว่าราคาสิไปกันได้บ่ผมเชื่อเลยว่าน่าสิคุยกันได้แต่ถ้าวันหนึ่งสร้างเสร็จ ก็จะเป็นเพื่อความสบายใจนะครับพี่น้องเนาะเวลาหลานน้อยบ่อยู่ก็ดี เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะของมีค่ามูลค่าหลาย ๆ อย่างที่อยู่บ้านหลานน้อย ก็สิมีหลายและเกิดขึ้นทุกวันมากองทุกวันหลายท่านอาจจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยสำหรับหนุ่มมนก็เลยก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีครับพี่น้องการสร้างให้เรียบร้อย เวลาผู้เพิ่นเดินทางมา หรือผู้เข้ามันก็สิเป็นการเข้าออกที่มีการสแกนก่อนคล้ายๆว่าขออนุญาตเข้าบ้านจังซี่นะบ่แม่นว่าไผอยากเข้าออกเลยมันก็บ่แม่นแม่นบ่ครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีต่อไปต่อไปบ่าวโทนมันก็สิได้สแกนว่าหลายๆท่านเข้าไปก็สิขออนุญาตเข้าออกจังซี่มันก็จะเป็นเป็นการที่ดีครับจากแต่เก่าบ่มี <laughs> บ่มีแดนเนาะครับพี่น้องเป็นการรั้วไม่มีผู้สิเข้าสิออกของสิหายบ่หลายท่านก็เป็นห่วงจุดนี้ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านก็เป็นห่วงเพิ่นก็อาจสิอยากสิเว้าอยู่แต่เพิ่นก็สิรอโฉนดล่ะคือว่าล่ะครับพอได้มาแล้วเขตแดนเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิสร้างขอให้ เอฟ ซี ต่อจากนี้สบายใจได้เลยคันมีรั้วแล้วแล้วผมเชื่อเลยแม่น้อยพ่อเอกแม้กระทั่งหลาน้อยไปทำการแสดงไกลๆก็สบายใจขึ้นเพราะสิมีรั้วปิดเรียบเรียบร้อยความความปลอดภัยก็สิเกิดขึ้นหลายถามว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็บ่แต่ถามว่ามันอบอุ่นชื่นใจขึ้นบ่ก็หลายเลยนะครับพี่น้องที่แน่ๆก็มีบ่าวโทนทีมงานหลังบ้านก็ดูแลอันนี้ก็คือความสบายใจของ เอฟ ซี ได้เกิดขึ้นแล้วสำหรับประเด็นต่อมาสิ่งที่ผมสิเว้าก็คือจากที่ผมเว้าคลิปที่แล้วเรื่องหลาน้อยประมูลสิเอาตุ๊กตามาประมูลแล้วหลายท่านก็ได้ดูคลิปที่หลาน้อยไปเว้าทำการแสดงเนาะนี่คือหัวใจของเด็กสิบเจ็ดปีจริงเหรอเด็กคนนี้ยังไม่รวยยังไม่ปังถึงระดับร้อยล้านแต่เด็กคนนี้มองเห็นทันทีว่าคนที่เขาต้องการมากกว่าเราคือใครบ้างคนที่ไม่มีเขารอไม่ได้เหมือนคนที่มีพี่น้องเคยเข้าใจว่าคำว่าเวลาเฮาบ่มีสิกินจังซี่นะเอาตรงๆนี่ล่ะเวลาหิวมันหิวแห้งนะครับมันรอคอยไม่ได้หลาน้อยก็เลยว่ามีโอกาสมีโอกาสก็พร้อมที่จะทำแล้วเพื่อไปให้เด็กๆไปมอบให้มูลนิธิเด็กยากไร้ครับพี่น้องแล้วกระทั่งแม้กระทั่งเด็กด้อยโอกาสนี่คือสิ่งที่เด็กคนนี้ผมเชื่อเลยว่าอนาคตต่อจากนี้ไปหลาน้อยจะมองเห็นอะไรดีๆจะช่วยสังคมได้เยอะผมเชื่อเลยว่า เอฟ ซี เอฟ ซี หลายท่านเขามาเบิ่งแล้วมีความสุขพี่น้องเบิ่งแต่การแชร์การแชร์การคอมเมนต์สิ่งที่หลาน้อยโพสต์ขึ้นมากี่แชร์กี่โพสต์ดูเอาที่ล่ะ เอฟ ซี มีความสุขทั่วหน้านี่คือสิ่งที่หลาเฮ็ดแล้วผมเชื่อเลยว่าการกระทำครั้งนี้หลาน้อยจะได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นหลายท่านจะได้เห็นหัวใจดวงนี้ของหลาน้อยว่าเป็นคนบุคคลแบบไหนประเภทไหนการติดตามหลาน้อยได้อะไรมากที่คุณคิดสิ่งที่หลาคิดแต่ละอย่างป้านี่คือความคิดของเด็กจริงเหรอประโยคคำถามเกิดขึ้นหลายๆท่านจากวันนั้นถึงวันนี้ เอฟ ซี ได้เห็นหลายๆอย่างที่หลาทำสุดยอดเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาความเหนื่อยที่หลาน้อยสะสมมาแต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละปีนี่บ่ธรรมดาขนาดพี่น้องเฮาเดินทางไปยามพี่น้องเนาะไปยามพี่น้องไกลๆแน่จังหน่อยกลับมานอนโอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแน่เพิ่นว่าเมื่อยเมื่อยแม่นบ่ครับพี่น้องนี่หลาน้อยไปซุมื้อเดินทางไกลไปซุมื้อครับพี่น้องนี่คือเด็กนะครับพี่น้องถามว่าผู้ใหญ่อย่างเราสู้มานะต่อสู้อะไรหลายๆอย่างเดินทางต่อสู้ชีวิตมาหลายแต่เป็นหยังคือเมื่อยแต่หลาน้อยเด็กซ้ำนี่ถามว่าเมื่อยไหมเมื่อยแต่หัวใจหลาน้อยไง หัวใจหลาน้อยเป็นคนเด็กที่สู้สู้สู้ใส่คำว่าสู้คักสู้เนี่ยผมยังยกยกย่องเลยว่าหลาน้อยเป็นเด็กที่ ยอมรับหัวใจ หัวใจดวงนี้ที่เป็นมีแต่ความสู้มานะอดทน หลาน้อยเป็นคนที่ผมเชื่อเลยว่าถ้าหลายๆท่านนำไปประยุกต์แนวทางการดำรงชีวิตของหลาน้อย ท่านจะประสบความสำเร็จมีแรงผลักดันในการต่อสู้ชีวิต ชีวิตของหลาน้อยสู้มาจนฮอดซุมื้อนี้บ่ธรรมดา หลาน้อยยังเคยคิดว่าตรงเนี้ยไม่ได้ลำบากเท่าแต่ก่อน แต่ก่อนลำบากบ่ได้หยังเลยเด้แต่การลำบากครั้งนี้ยังมีสิ่งที่ตอบรับกลับมา และสิ่งที่หลาน้อยเศร้าบ่ได้คือหยังครับพี่น้อง หัวใจ เอฟ ซี ที่มารอคอยมารอชมมารอติดตาม หลายๆท่านรอดูหลาน้อยแต่ละมื้อ หลาน้อยเข้าใจทุกอย่างคำว่าหัวใจของ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มารอ เขามาซื้อตั๋วซื้อบัตรรอหลาน้อย คิดถึงตรงนี้คิดถึงคนที่เขาตั้งใจมารอสังเกตทุกครั้งที่หลาน้อยมาฮอดคนมาขอถ่ายรูปหลาน้อยจะบ่ปฏิเสธเลย นอกจากจะเป็นสถานการณ์ณตอนนั้นต้องรีบไปทำอะไรสักอย่าง แต่ถ้าน้อยบ่มีธุระหลาน้อยก็ถ่ายรูปคือจะเห็นบ่พี่น้องไปต่อคิวถ่ายรูปถ่ายจนหมดสุคนเนี่ยจังสิออกมาจังสิเศร้า ถ้าไม่ติดภารกิจก่อนถึงจะออกมาครับพี่น้องนี่คือเด็กน้อยคนนี้มีหัวใจ รัก เอฟ ซี ทุกดวง เอฟ ซี ไปฮอดหลังเวทีสิก็ลุกมาถ่ายเลยครับ บ่มีว่าทำนี่ทำนั่นบ่มีมีแต่ว่าเอ้ยเขามามาถ่ายมารอมา มาติดตามบางคนเดินทางมาไกลหลาน้อยเข้าใจหัวอกทุกคน นี่แหละเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาติดตามและมีแต่ความสุข หลาน้อยสุดปังครับพี่น้องติดตามเด็กคนนี้ไม่มีผิดหวังครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำชื่อนี้ไว้รักทั้งใจครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยตลอดไปครับสวัสดีสวีดัสครับ